รู้ไหมครับว่าใน Spatial เนี่ยเราสามารถที่จะทำภาพย่อของ Space ของเรา ให้มันเป็นคลิปวิดีโอเคลื่อนไหวแบบตัวอย่างนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายบนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า yours ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปใน Space ที่เราต้องการครับ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่ จากนั้นนะครับก็ไปที่จุด 3 จุดด้านบนขวาตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมากดตรงรูปดินสอนี่ครับ จากนั้นนะครับก็มาตรง thumbnail วิดีโอตรงนี้ครับ คลิกตรง thumbnail วิดีโอนะ จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยอัดคลิป Space ของเราเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำขนาดตามที่เขาแนะนำให้มานี่เลยนะครับ ก็คือขนาด 1280คูณ720 แล้วก็ขนาดไฟล์เนี่ยต้องไม่เกิน 5 เมกะไบต์ ประเภทไฟล์เป็นแบบ .mp4 นะครับ จากนั้นก็มากดตรงคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเอาไฟล์ .mp4 ที่เราทำไว้นะครับ เข้ามาได้เลยนะ จากนั้นก็กด save ลองเอาไปทำดูนะครับ สาระโนโอเค สอนใช้ Spatial.io สั้นกระชับเข้าใจง่าย